ผมจะเป็นทาสคุณทั้งชีวิต
เหมือนปลาเลย
ดูแลคุณทั้งชีวิต ครัวเราเราชนะของเราทั้งหมดรวย
สวัสดีค่ะ หลังจากคลิปใน TikTok ออกไปนะคะ ก็เป็นไวรัลมากนะคะ แล้วก็หลายๆคนยังไม่ได้รู้จักพวกเรานะคะ เรานะคะเป็นบุคลากรของโรงหมอยาสอสุภเลิกษ์นะคะ เป็นเจ้าสาวสามท่านที่ไปสู่ขอเจ้าบ่าวเพียงหนึ่งคนนะคะ เป็นชายผู้เดียวที่เราสามคนรักและเคารพนะคะ อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราอยู่กินกันเป็นครอบครัวมานานแล้วนะคะ จนมีสักขีพยานรักทั้งหมดเก้าคนนะคะ เราทั้งสี่คนเนี่ย เสียสละความสุขส่วนตัวเพื่อส่วนรวมในแบบที่หลายๆคนยังไม่รู้นะคะ เพราะทางโรงหมอของเรานะคะ รับรักษาคนฟรีสำหรับคนที่ตอนนี้พบสภาวะเศรษฐกิจนะคะ แล้วเราเนี่ยก็ยังรับรักษาฟรีสำหรับพระภิกษุสงฆ์เด็กแรกเกิดจนถึงอายุ สิบสอง ขวบ ทัศนคติของคนเราแตกต่างกันค่ะ อยากจะให้ลองเปิดใจศึกษาครอบครัวของเราดู เราไม่ได้แต่งงานเพราะเป็นคอนเทนต์ แต่เราแต่งงาน เพราะคือคำมั่นสัญญาว่าเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป การแต่งงานครั้งนี้เราทำเพื่อทุกๆคนในครอบครัว เราทำเพื่อให้ลูกรู้ว่า ผู้ใหญ่ทั้งสี่คนที่เรียกว่าพ่อและแม่มีความรักสมัครสมานสามัคคี งานแต่งงานของพวกเราเป็นงานเล็กๆค่ะ แต่เต็มไปด้วยความอบอุ่น ความสุข ความรัก ความห่วงใยของพี่น้องที่มาช่วยงาน ขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะสำหรับคอมเมนต์อวยพร และก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านสำหรับคอมเมนต์ติชมหรือด่ากล่าวว่าอะไรใดๆก็แล้วแต่เราถือว่าเราขอบพระคุณค่ะ เราเชื่อค่ะ ว่าถ้าทุกๆคนรู้จักครอบครัวของเราจะรักครอบครัวของเราค่ะ เพราะสิ่งที่เราทำมันมาจากความจริงใจ มันมาจากจิตใต้สำนึกของพวกเรา มันมาจากการกระทำที่พวกเราเป็นจริงๆ ไม่ได้สร้างเป็นภาพ หรือไม่ได้ทำเป็นคอนเทนต์อย่างที่ใครๆเข้าใจนะคะ เจ้าบ่าวของเราก็คือหมอเสือนะคะ หมอขี้เมา หมอเด็กแนว นักบุญคนบาป ลองไปศึกษาดูค่ะว่าผู้ชายคนนี้มีดีอะไร ทำไมผู้หญิงทั้งสามคน ถึงค่อยๆเก็บหอมรอมริบมาสู่ขอ ความรักไม่ได้ขึ้นอยู่กับเงินทองค่ะ แต่ขึ้นอยู่กับว่า รักแล้ว สิ่งที่ได้กลับคืนมาคืออะไร และเหนือสิ่งอื่นใดพยานรักของเรามีตั้งเก้าคนแล้วค่ะ เราต้องทำเพื่อลูกค่ะ